ช่วงเฮฮาหน้าร้าน ตอนวันพักรบ
กราบ
ช็อตตกใจ
เออ ก็ขอต้อนรับ ญาติญาติ ได้พบปะสังสรรค์ทหารไก่ทหารเมา
ทหารเก่าทหารใหม่
นี่คือมารอพบทหารใหม่กันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไม่ได้เจอหน้ากันมาเป็นเวลาแรมปีแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คิดถึงเขาไหม
คิดถึงมาก
มีนอกใจกันไหม
ครูฝึกอะมาเล่นมาถามแบบนี้ดูสิแล้วพวกเราเป็นผู้หญิงมาถามว่านอกใจไหม
นี่นี่ไม่ต้องเขินหรอก
ไม่ได้เขินกำลังนับค่ะ หยอกเล่น
นี่ค่ะ
ขอบคุณมากนะขอบคุณมากนะคะ
กาแฟร้อนทานคู่กับปลาท่องโกจิ้มนมข้นหวานมันอร่อยลงตัวสุดๆเลยค่ะถ้านมไม่พอเนี่ยเติมได้นะคะหนูวางไว้ตรงนี้นะคะ
โอเคค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วแล้วก็พลทหาร
ฝึกอีกแล้วเนาะเรา ตั้งแต่เช้ายันค่ำ ครูเขาสั่งให้ทำไอ้ก้าวยาวๆก็ได้เพลง เพลงจะหมดอยู่แล้ว เมื่อไหร่จะถึงเนี่ย
ไปแบบสกาสิ
เหรอ
ฝึกอีกแล้วใหม่
ฝึกอีกแล้วเนาะเรา
เฮ้ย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 
จำผมได้คน เราเป็นเพียงทหารเกณฑ์คนจนใช้ลูกในพันเวลาเทพลเพราะเราแค่คนทหาร
ฮิฮิอยู่ได้ หัวเท้าตรง
ใจเย็น ใจเย็นใจเย็น
ใจใจ
เงียบ ยังไม่ถึงเวลาปล่อย
ดีใจได้เจอแฟนครับ
ก่อนที่จะให้ญาติญาติได้พูดได้คุย เราจะโชว์การฝึก หมดเท้าตรงหมดเท้าเท้าเดี๋ยวพระเจ้า ไปเลยไปเลย เดี๋ยว
อะไรคะเนี่ย คุยอะไรกันคะ ทำไมเข้าใจกันนะ
คือการฝึกแบบยุทธวิธีแบบใหม่หมดเท้าตรง ใครรู้ตัวว่าแข็งแรง ถอยหลังมาหนึ่งก้าว คุณเก่งมากมาดิ ทหารอาทิตย์ฮะ
อันนี้หนาด้วย
หนาด้วย
นี่แน่นแน่นพอกัน
เข้าแถว พลทหารอาคม
ครับผม
เดินหน้ามา
โอ้ตายแล้วฝึกหนักใช่ไหมฮะ วิ่งจนขาเขอเหี่ยวมาเลย
วิ่งกลางแดด
พลทหารอาทิตย์
ครับผม
ก้าวมาหน้าสองเก้า
ครับ
หันหลัง
แฟนฉัน โอ้โห นี่สุดยอดอาทิตย์ สุดยอดอ่ะ
คุณคิดว่าคุณทำได้คนเดียวเหรอ
ครับ
หลบไป
พดุงสู้
พลทหารพดุงรายงานตัวแบบไมเคิลแจ็คสัน
ครับผม
อุ้ย อุ้ย เก่งอ่ะ
พลทหารอาคมรายงานตัวแบบไมเคิล
อุ้ยหายไปไหน
ลูกเปล่าหายไปไหน เฮ้ย
เจอไหม
เอ้า
อะไร
หายไปไหนอ่ะ อ๋ออยู่นี่
พี่ตกลงเอาเอาพวกผมไปทำไหมครับ
นี่ไม่ใช่คาเฟ่
จะบอกทางตรง เราเป็นทหารเราคือนักรบเราคือนักสู้
ใช่
บอกชื่อซุปเปอร์ฮีโร่ในดวงใจ ของคุณมาคนละหนึ่งชื่อ
อย่างเช่นไงครับ
ต้องมีคำว่าแมนไงอย่างผมซุปเปอร์แมน อาทิตย์
แบทแมน
ใช้ได้พดุง
ไอรอนแมน
อาคม
เซลแมน
เอามาทำอะไร
เอามาขายสี่ตัวนี่ไง
สองสอง มีแค่สอง
อ๋อมันขาดไปสอง
เล่นล็อกซะเคย
ไอ้นั่นไม่มาไม่มาฝึกขาดไปสอง
อ๋อไม่สบาย
ธรรมดามันสี่
เขาก็เขาก็เถียงเก่งนะครับผม กระล่อนไปเลย
มันไม่สบายไงก็เลยไม่ได้ฝึก
ลาลา
ถูกต้องดีมาก
ครับ
อ่ะ ผมให้พวกคุณได้เจอกันเชิญครับ
มาเร็ว มาเร็วมาเร็วนี่ กินอะไรก่อน คิดถึงนะ
ถึงเหมือนกัน
หอมหอม ไม่เอาอาย
เหนื่อยไหม
อายคนอื่นเขาเดี๋ยวแล้วเป็นไงบ้างอ่ะพี่ไม่อยู่ฮะ โอ้เธออายคนอื่นเขาอย่าไปทำอย่างนี้
อายทำไมล่ะคะ
อายพี่อาย
เบาตาเบาตา
เป็นไงบ้าง
เธอไม่อยู่
เบาตา เบาตาเบาตา
โอ้ย
โอ้ย
มึงเป็นตาปลายนะ
ดู ดูเป็นตาปลาทูเลยเว้น
คนบ้าเลย
ดูดเบ้าตา
ของน้อง
เฮ้ยใครอะ
ใครอะเฮ้ย มาทำไมกูอายเขาไป
ก็มาหาพี่ไงจ๊ะทำไมไม่บอกว่าวันนี้เป็นวัน
บอกแล้วไงไม่จำเป็นไม่ต้องมาไป
โอ้ยก็หนูคิดถึงพี่นี่นะ
มึงถามว่ากูคิดถึงมึงไหมกูอายเขาเนี่ยเพื่อนตั้งเยอะตั้งแยะ ขี้เลออกไปขี้เล
พลทหารอาคม
ครับผม
สุภาพสตรีท่านนี้คือใครคุณเป็นใคร
หนูเป็นแฟนพี่เขาค่ะ
ฮะ อ้าว คุณอาคม
คือที่ผมหนีมาเกณฑ์ทหาร
ผมทำแบบนี้
เออ คมเออ คือ ผมขอโทษ ผมขอโทษ โอ้โหคุยไอ้นี่เถอะ
เอาพี่แฟนเหรอ
ครับที่ผมหนีมาเกณฑ์ทหารเนี่ยเบื่อมันไป
ทำไมพี่ใจร้ายกับฉันแบบนี้ล่ะจ๊ะ
ดูหน้าตัวเองดิเหมือนคนอื่นตรงไหมเนี่ยฮะ
เขาเป็นไง
ขี้เล
ไหนขี้เล
เนี่ย
แล้วคุณอ่ะ
ขี้หมาเลยครับ ไป
ทำไมพี่ใจร้ายกับฉันแบบนี้ล่ะจ๊ะ
กูอายกันถึงหนีมาเกณฑ์ทหารเนี่ย
พี่จำไม่ได้เหรอ
กูจำไม่ได้
เออต้องจำหน่อยแหละ
อะไรอ่ะ อ๋อต้องจำต้องจำไปจำมันไปไม่ได้ต้องจำอะไรอ่ะ
วันที่พี่มาเกณฑ์ทหารอ่ะฉันให้เครื่องรางพี่ไปนะ
เครื่องรางหลวงปู่ทวด
หมอนรถไฟ
หมอนรองรางรถไฟเครื่องราง คนละอย่างกันโห
แต่ถึงพี่จะไม่ชอบอ่ะแต่ฉันก็ให้ของขลังพี่ไปนะจ๊ะ
อะไรกัน
ลูกอม
ลูกกงจ้ะ
แม่ โอ้โหยัดเข้าไปหูผู้ต้องหาบานเลย
เป็นไงล่ะสองอย่างยังเงียบเลยอีกไปยังไปอายเขา ไม่ใช่แฟนผม
เดี๋ยวก่อน เข้าใจความรู้สึกคนเราเนี่ยมีผู้หญิงขี้เหร่คอยตามรังควานเนี่ยยังไงก็ไม่มีใครชอบ
ใช่
อับอายขายขี้หน้า
ใจผมอยากจะได้ผู้หญิงลูกครึ่ง
มา แลกกัน
แลกกัน จบโอเคครับชอบมาก
อืม
โอ้โห มึงเอาอีกไป
อ้าวไหนว่าชอบสาวลูกครึ่งไงล่ะคะพลทหารอาคม
E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.